ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ พามาดู ต้นประดู่ที่ผมเพาะไว้นะครับ ซึ่ง ผมสังเกตมีอยู่ต้นหนึ่งนะครับที่ผิดปกตินะครับ ก็งอก ออกมา ก็ประมาณ พองอกออกมาผมก็จะมาชำใส่ ขวดน้ำพลาสติกนะครับที่ เก็บทิ้งจากที่ทำงานบ้าง ไปเจอข้างทางบ้าง ผมก็จะมาตัด แล้วก็เจาะรูนะครับ ผมจะเห็นสิ่งผิดปกติอยู่หนึ่งต้นนะครับ ก็คือต้นนี้ครับ สังเกตที่ใบนะครับ เขา จะมีสีขาวแซมออกมาเหมือนต้นพลูด่างครับ ซึ่งอาจจะเกิดจาก การผิดปกตินะครับ สำหรับต้นอื่นปกติครับ ก็มี โตเร็วบ้าง โตช้าบ้างนะครับ นี่อันนี้เพิ่งงอกจากเมล็ดครับ ผมสงสัยต้นนี้ครับ ใบจะไม่เหมือน ลักษณะสีใบไม่เหมือนต้นอื่นๆนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะเป็นความโชคดีก็ได้ครับ ฝากติดตามและคอยดูไปเรื่อยๆนะครับว่าโตไปเขาจะเป็นอย่างไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ